ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแคน ณัฐภูมิครับผมตอนนี้เฮากะ ผมก็ตื่นแล้วกะผมก็อาบน้ำแล้วครับอาบน้ำแล้วว่าสิ มาเบิ่งแม่บ้านคุณแม่บ้านป้อมนะครับ คุณแม่บ้านป้อมรีดผ้า จะให้ดู
โอ๊ย
อะไรนะป้าต้องการอะไรนะ
ต้องไปฉีด เตารีดไอ้น้ำป้าไม่ชอบอันนี้เข้าใจป่ะมันจะรีดกางเกงแล้วหนูกางเกงหนูจะเป็นคราบ คือมันไม่มีไง
ยังไงถ้าไม่มีต้องใช้แบบไหนก่อน
แบบนี้ก่อนพูดนะแต่ว่ามันแก้ไขด้วยการกลับตะเข็บรีดถ้ารีดด้านนี้นะคะมันจะเป็นรอยกระเป๋าขึ้นมาแบบฟืบไม่สวยเพราะเตารีดง่อยๆอย่างนี้ถ้าเป็นเตารีดไอ้น้ำนะคะรีดตรงไหนก็ได้ค่ะ คำแคนซื้อให้ป้าเดี๋ยวนี้ ต้องให้คำแคนซื้อทุกอย่าง ดูแลหลานก็ต้องบอกหลานว่าจะเอาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลานก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ร้านไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เนี่ยแล้วป้าก็ต้องแบบรีดด้านในอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไม่ให้เป็นรอยกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะ มันมีดีเทลเยอะ การเป็นคุณแม่บ้าน ชงฉาน
นี่แหละเสียงบ่นของป้า
ศูนย์
แล้วก็ร้อน แอร์ก็ยังไม่ไปถึง
นี่แอร์มันไปไม่ถึง เปิดแอร์แล้วค่ะแต่แอร์มาไม่ถึงป้าก็โกรธพัดลมก็ปีศาจลิบลีพวกนี้น่ารักเชียว
แล้วก็เปิดพัดลมอีกตัวหนึ่ง
ทุกอย่าง อายห้องเขาหนู
ไม่อายหรอกป้าเราให้เห็นความเป็นอยู่ของเราเลยว่าเราอยู่รกขนาดไหน
ไม่ค่ะจริงๆอะมันเป็นระเบียบพอดีตู้เย็นเอาตู้เย็นไปตู้เย็นก็พิการค่ะตู้เย็นปีศาจ
ตู้เย็นก็พังเลยนะ
<laughs> ตู้เย็นพิการ
แช่2 วันไม่เย็นครับ
แล้วป้าก็โทรไป
เดี๋ยวส่งคืน
ใช่ก็เลยต้องโทรไปตามเจ้าหน้าที่มาเอาตู้เย็นไปค่ะเมื่อกี้ก็โทรทวงแล้วค่ะ ก็ บอกว่ามาส่งพรุ่งนี้มันก็เลยของรกเพราะว่าป้าเอาออกมาจากห้องตู้เย็นไงคะ
ให้ดูนะของโลก
นี่แล้วน้ำน่าสงสาร
น้ำก็อยู่แบบนี้ครับ
น้ำกองอยู่ตรงนี้ค่ะ
เราไม่มีน้ำเย็นกิน
โอ้ชีวิตกระติกน้ำก็อยู่ไหนไม่รู้ ศูนย์
สงสาร
อันนี้นะคะจบคลิปความเป็นอยู่ของเราใช่ไหมวันนี้
ก็มีแต่อะไรก็มีแต่พิการกันหมด พัดลมก็พิการไปหนึ่งตัว
นี่ลิบหลี่มากแบบเนี่ยดูเหงื่อป้าดิ
แอร์ก็พิการตรงไม่ค่อยเย็น
ศูนย์
ล่าสุดตู้เย็นก็คือพัง เอาไปซ่อมแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ ยกมาแล้วก็
เอาซ่อมหนึ่งครั้ง
ใช้ได้2 วันค่ะร้อนตู้เย็นไม่เย็นเลยค่ะ
ใช้ 2 วัน ตู้เย็นกลายเป็นตู้ร้อน
เอามาคือมาซ่อมตู้เย็นเธอเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ตู้เย็นอย่างงี้ครับครับครับ โวยวายอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวหลานไม่ได้กินอาหารอร่อยเองของเย็นๆอะไรเงี้ย
ไม่เปิดเข้าไปแช่2 วันป้าทำไมน้ำไม่เย็น นี่แหละครับชีวิตการเป็นอยู่ของคำแคนและป้าป้อม
น่าสงสาร
คุณป้าก็ซักผ้ารีดผ้าให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับไปพบกันใหม่